อย่างเลยนะครับพี่ครับ
โอ้น่าสนใจครับทุกคน
มาไหมครับ
ยิงให้โดนจุดแดง
ได้เลยขอยี่สิบบาท
ก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจนะ อืมทุกคนเดี๋ยว
มาไปเรื่อยๆสามดอก
เดี๋ยวพี่ชินจะลองทดสอบดูนะว่าจะโดนจุดแดงไหม
สามดอกได้เลย
ระยะอยู่
สามดอกเลือกเลยครับสามดอกเลือกเลย
ระยะ ก็ไกลอยู่นะ
เลือกกันไหมนะครับได้ได้เลย
ใจเย็นท่านใจเย็น
ใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็น
เราจะเอาจุดแดงหายใช่ไหม
เอาให้มันโดนก่อน
เอาให้มันโดนจุด
เออ โอ้ย โอ้
เอากาจะเอาให้จุดแดงหายไปเลย
มาถึงที่
ใช่ครับใช่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ถ้าเราขยับไปขยับมามันจะใช่ใช่มันจะไม่แม่นแล้วจะแกว่งไปแกว่งมา ได้ไหม ไม่ได้ เกือบหายแล้วเนี่ย
เกือบเกือบเกือบ
ถ้าหายนี่มีลุ้นเลย
ไม่โดนใช่ไหมเนี่ย ไม่โดนเนาะ
ต้องให้ต้องให้โดนจุดกลาง
โอ้ตัว
นี่นี่นี่
ตรงกลาง
แบบนี้แบบนี้ ต้องให้โดน ต้องโดนแบบนี้
โอ้ ก็ท่านยิงไปโดนนี่แล้วมันก็ โอ้ก็เกือบนะ
ก็ลองดู
เอาอีกแล้วไหมล่ะเอาอีกครั้งไหม
มาเลยนะครับป๋าโป่งนะครับสามดอกยี่สิบบาทนะครับ
โอ้ย โอ้มันยากอยู่นะท่าน
ยากอยู่นะ
มาก่อนได้นะครับ มานะครับพี่ป๋าโป่งนะครับสามดอกยี่สิบบาทนะครับ
อันนี้คืออะไรโอ้ดาวหายเหรอ
อันนี้ดาวหายใช่ไหมครับ
ดาวหายอีกแล้ว
อันนี้ได้กี่นัดครับ
สิบห้านัดสิบห้านัด น่าสนน่าสน
ลองดู
นี่ง่ายๆท่านง่ายๆใกล้
แต่ตรงนี้ใกล้ๆนะ อันนี้ไม่มีเส้นตรงนี้มีเส้น
ๆเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ได้ไหมครับได้อย่างเงี้ย
ยังยัง
โอ้ให้มันหายหมดเลยเหรอ
เละเละเละ
โอ้ฝีมือว่ะท่าน เกือบแล้วเกือบแล้วนิดนึง โอ้โห
อ่า เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย เฮ้ยเกือบ
มันก็ยัง
หางหางเรือเยอะหางเรือเยอะ
ถ้าอย่างเงี้ยได้ได้ไหมครับ
มันเหลือหางเหลือหาง
ก็เยอะเหมือนกันนะถ้ายี่สิบนัดนี่ได้อยู่
ครับอย่าสั่นอย่าสั่น มืออย่าสั่น มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว ต้องแก่แล้วเนี่ย
มือแตกอีกมือแตก เอาเลยงาน
โดนป้ายพี่โดนป้าย
สงสัยจะต้องอีกสักเป๊กหนึ่ง
อ่ะอย่างงี้ห้าสิบบาทดูให้สี่ลูก
โอ้
แม่นแม่นแม่นครับ แม่นครับ ไม่พี่พี่ยิงยังไงพี่พี่ยิงยังไง
โอ้
ลองเล่นดูค่ะลองเล่นดู
เออ
ยี่สิบสามลูกห้าสิบจ้าลูกละตัวนะ ยิงตุ๊กตาตัวเล็กตกหนึ่งลูกได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวถ้าสวยขึ้นหน่อยหนึ่งใส่ลูกให้ได้เลยใส่ลูกให้ได้เลยยิงสวยขึ้นหน่อยหนึ่ง
สั่นละสั่นละ ว้าว เฮ้
พี่ยิงยังไงเนี่ย ไม่ถ้ายิง พี่ถ้ายิงนี่ตกไหมเนี่ย ถ้ายิงนี่ตกไหม ไม่ไม่ไม่จะหลาปืนตุ๊กตาไหม
ท่านจะลอง
ท่านจะลองเหรอ
ไม่หรอไม่ เดี๋ยวกลับมาเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่นทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโซนตรงนู้นกัน
โอ้ไม่หล่นไม่หายนะจ๊ะยินดีต้อนรับนะจ๊ะ
โอเคครับทุกคน นี่ก็เป็นโซนปลาโป่ง
แล้วสุขกับบิงโกเกมของเราหมายเลขแปดเบอร์แปดเบอร์แปดถูกไหม
โปร
ตัวเดียวเบอร์สอง
โปร <laughs> นี่เนาะ
สอง
โอ้ยายเรามืออาชีพมืออาชีพ ทุกคนเดี๋ยวเรา จะลองดูแล้วกันเนาะ ว่าจะได้หรือเปล่า มาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ
ลูกเล็ก ไอ้ตัวเล็กไอ้ลูกลูกหนึ่งหรือเปล่า ใส่ลูกแน่นๆนะ
ใช่ใช่ใช่
ใส่ลูกแน่นๆท่าน โอ้โหเหมือนหยวกเลยท่านเลย เข้ากันไหม
มันสั้นๆเนี่ย
ท่านสุดแค่นั้นแหละ <laughs> ก็กันไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
ตกนะ
โอ
โอ้มันออกไปนู่นมา
้ แต่เด็กทำตกนะเมื่อกี้
ฮะ
เด็กเด็กยิงตกนะท่าน เด็กยิงตกนะเมื่อกี้
เออ
อายเด็กไหม
ไป
เฮ้ย โดนอ่ะ อื
อืม
ม
โอ้ยากเหมือนกันนะ
ยากเหมือนกันนะ
<laughs> ลองต่อลองต่อ
ต่อ ต่อรองท่าน โอ้ย
อุ้ย
โดนนะแต่ว่ามันโดน
โดนเหล็กโดนเหล็ก
ต้นเหล็กตรงนั้นพอดีนะ โอ้เอ้า
ไม่โดนสักดอก
แม่พอเขาว่าไงพอโดนจักหรอก
ทุกคน ลูกสุดท้ายความหวังสุดท้ายของหมู่บ้าน
จัดไป
เอาเนี่ยปลาโป่งดีกว่า
เนี่ยสามดอกยี่สิบลูก
เอาไหม
เลือกได้เลือกได้
ใช่ไหม เลือกได้เลือกได้
เอาอีกแล้ว
ครับเลือกได้ สามดอกยี่สิบ
สามดอกยี่สิบ
หรือจะเอาสามดอกห้าสิบก็ได้
สามดอกห้าสิบได้อะไรครับ
ถ้าแตกหนึ่งตัว
อ๋อ
สองตัวสามตัวได้ตัวใหญ่
อ๋อเออสามดอกห้าสิบดีกว่ามั้ย
เลือกได้ลูกอ่าสามดอกห้าสิบไปเลย
สามร้อยห้าสิบ
เออมัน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 ได้ทุกรางวัลอยู่แล้ว
ครับ ได้ทุกรางวัล
มีมีแค่แตกหนึ่งแตกสองแตกสาม
จัดไป ครับครับ
เออเอาสามดอกห้าสิบน่าจะคุ้มกว่า
อืม
อ่าครับครับ
เอางั้นเหรอท่าน
เออ
คุ้มกว่ากัน
คุ้มกว่ากัน อ๋อนี่หนึ่งดอก <laughs> คิโค <laughs>
สองถ้าแตกถ้าแตกอันนี้
แตกอันนี้แตกหนึ่ง
ครับแตกสองแตกสามเลือกได้ครับ
อันนี้แตกสอง แตกสามอ๋อ
ถ้าอันนี้ล่ะนี่คือแตกหนึ่ง
นี่แหละครับสามดอกห้าสิบ
ถ้าหนึ่งดอกล่ะ
แตก
หนึ่งดอกได้ตัวนี้
หนึ่งดอกนี่ สองดอก สามดอกนี่สามดอกนี่ได้หมดเลย
ครับ อันนี้ก็เลือกได้ลูก
ดอกยี่
เออนั่นก็ได้เออ
ครับ จัดไป ไม่ไม่เกี่ยวกันปลาได้ลูกปลา
อ่าเดี๋ยวลองดูดูเพื่อนพี่ชิน
ปลาช่องเต็มช่องเต็ม ปลาช่องเต็ม ช่องนี้ลาลาได้
เอาครับเดี๋ยวลอง
ลองดู
พี่เล็กท่านเล็กลองดูก่อนนะครับเดี๋ยว พี่ชินจะลองดู
ปลาสีเดียวลูก โอ้แรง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 ้
โอ ย โอ้เด้งอ่ะท่านเด้งอ่ะ
แรงแรง
เอาให้ได้
โอ้
<laughs> มา
ดอกเด้งดอกเด้งดอกเด้ง
เอ้ามันทำไมจะเข้าช่องว่าง
เดี๋ยวจะลองดู
มันต้องถึงท่านแล้วแหละ
ถึงท่านแล้วแหละ
โอ้ย
เลือกเลยลูกเลือกเลย จัดไปอย่าให้เสีย เด็กอนุบาลยังปลาแตกเลย
ไม่
ทำไมเราจะปลาไม่แตก
อายเขาเลยสิ
อายเด็กเลย
อายเด็กเลย
เอเอเอ
โอ้โห
เอาเรียกมาเรียกมา
มามามา
<laughs> เด็กรองเท้าไม่ได้
ผู้บ่าวอยู่นี่ผู้บ่าวอยู่นี่
<laughs> ว่าอยู่ดิ
แรงแรงลูกแรงแรง
กางเกงเข้าวินน่ะ
แรงแรงเลย หนึ่งตัว สองตัว เรียบร้อยดี
โอ้ย
ได้ตัวนี้ลูก
ได้แนวราบแล้ว
ครับครับ
ได้แนวราบแล้ว
โอเค
นี่ผู้สาวมาแล้วผู้สาวมาแล้ว
สาวก็ไม่ปา
ขาวขาวดำดำ
เอื้อนหน่อยเอื้อนเอื้อนให้หน่อยเอื้อนให้หน่อย
มาพี่มาพี่มาป่าโป้งผู้บ่าวอยู่นี่
เดี๋ยวใจให้เดี๋ยวใจให้
มาผู้บ่าวผู้บ่าวใจให้
<laughs>
เพื่อจะผู้สาวเนาะ
ดูสาว
ขอบคุณครับ
ครับ มีขี่มอเตอร์ไซค์ไหม โอ้
เอ้าเป็นอาชีพแล้วล่ะ
เอ้า ขี่มอเตอร์ไซค์ไหม <laughs> เท่าไหร่ โอ้โหท่าน
เดี๋ยวเหมารอบให้เลย
สิบห้าสิบห้า ว้า สิบห้าเด้อ สิบห้าเด้อ
ลองดูลองดู
อย่าไปว่ากันเด้อสิบห้าจ้าสิบห้า หมายเลขตัวต่อไปเลข
แม่แม่ค้าเป่าอ่ะ
<laughs>
เสียงมาแล้ว
แม่ค้าเป่าเมื่อกี้ไม่ได้เลยท่าน
เออยี่สิบสี่เด้อ
โอ้ตายแล้ว
เออ ยี่สิบสี่
ถ้าแม่ค้าไม่เป่าเมื่อกี้ได้ดิท่าน
ถัดนะ อย่าไปวางนะ
โอ้โห
เลข
เจอมนแม่ค้าเป็นไงแข็งอ่ะ
นะจ๊ะมีไหม
เจอมนแม่ค้าแล้ว
สามเลขเจ็ดแล้วก็สิบสามสิบห้า
แก้มือใหม่ยี่สิบบาท
มีไหมฝั่งซ้าย รู้สึกว่า
ถ้าหมดร้อยหนึ่งนี่ให้เลยไหมครับ
มีว่ามี
ถ้าหมดสองร้อยนี่ให้เลยไหม
อ่าไม่มีเด้อ
เหรอ
ไม่มีตัวใหญ่เลยไม่ต้องรับเลยจ้ะ อันนี้มีกว่าพนักงานตรวจดูก่อน
โอ้ เห็นไง
ได้จ้าเอาพนักงานดูแลด้วย
ได้ไปแล้ว <laughs> เอาให้ได้
เลยสีแบบนะ
ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวตัวใหญ่ถ้าเดี๋ยวตัวใหญ่เดี๋ยวมีเพื่อนนะ แหมพี่เขาบอกอย่าเรื่องนะ
โอ้โห เอาให้ได้ครับ ไม่ทันแล้วครับ โอ้เอาให้ได้แท้วะท่านเนาะ
เกือบตาย
สุดๆเลยคลิปท่านน่ะ
<laughs>
หมอน
มา
เหมือนนอน โอเค
แม่สุดยอดไหมถ้าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย ไม่เร็วไม่เร็ว ไม่ ไม่แต่ลูกแรกถ้ามันโดนเนี่ยมันก็แตกนะ แต่ไม่โดน
เอาให้ได้
<laughs> อีกแล้วเหรอ ตัดไป ตัดไป อย่ายอม โอ้โห ท่าน เยี่ยม
กว่าจะได้
เยี่ยม กว่าจะได้ หมดไปเป็นพันนะ
แล้วก็ต่อหน่อย อ่ะ
โอ้เขารับ
เดี๋ยวลอง
เป็นกล้าเปลวอะไร
อ้าว เอา อีกเดียว เรียบร้อยไปโอ้ยสองดอกอีกแล้ว สองดอกอีกแล้ว
อ่ะขออีกทีนึงไป
อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูท่านแบกิวกัน จะเอาให้ได้นะครับจะเอาให้ได้ สักตัวหนึ่งก็ยังดี เอา เอา เรียบร้อยเอาจนได้ครับ
หมดเยอะเหมือนกันนะ
หมดเยอะเหมือนกัน เออ
ต่อไปครับสู้นะครับ
คืออะไรวะ
ต่อไปนะครับดีกว่าไปโชว์แล้วเต็มตัว
เนี่ยสาวๆมาแล้วข้างหลังได้แล้วท่านเอ้ย โอ้
โอ้สุดท้ายหมดแล้ว
เรียงเลยนะท่านเราเรียงเลยนะเนี่ย ไม่ไม่ถ้าถ้าแน่จริงเนี่ยแผงนึงเนี่ยเอาให้หมดเลยได้ไหม
น่าจะได้อยู่แต่ว่า
ได้ไหมตังค์ไม่มี
ตังค์ไม่มีแล้ว กระสุนหมดแล้ว
กระสุนหมดเลย
ได้หามขาแล้วกลับบ้านแล้ว ได้หามขาแล้วกลับบ้านแล้ว พอพอไม่ถ่ายคลิปได้ ถ้าถ่ายคลิปไม่ได้ ไปตรงกลางเลย
โอ้
โอเคได้ได้เลยหมดแล้ว ไป หนาวหรือเปล่ากลางคืนมันหนาว แล้วก็วันนี้มีมีมีบอลด้วย
ก็เป็นไปได้นะ
วันนี้มันมีบอลอ่าบอลบอลนัดชิงด้วยนะ
ใช่ไหม
ทำให้คนไม่ออกบ้านด้วยหรือเปล่า
เออเป็นไปได้ครับ
เออบอลนัดชิงด้วย อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่ง
โอเคครับทุกคน ก็ถือว่าเรามาปิดงานตรงนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่า ถ้าสมมติว่าวันสุดท้ายไม่ได้มาก็คือไม่ได้มาเราจะปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง ว่าวันสุดท้ายเราจะได้มาหรือเปล่า
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เราดูสถานการณ์ก่อนนะครับทุกคน ถ้ายังไงก็อาจจะเป็นคลิปนี้อาจจะปิดคลิปเลย นะครับก็ถือว่าสนุกเนาะ
สนุกสนุก
สนุกสนุกสนุก
ก็คนเยอะ
คนเยอะแล้วก็ร้านปลาโป่งก็เยอะใช้ได้ไม่ถึงกับเยอะมาก มันเป็นงานระดับอำเภอเนาะ อืมมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรแบบเยอะเหมือนกับอุดร
ใช่ใช่
อุดรมันเป็นงานระดับจังหวัดแล้วก็เป็นงานระดับประเทศแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืมก็เลยแบบ เล่นได้เท่าที่เล่นไป
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ถือว่า เล่นสนุกสนุก <laughs> ไป ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
โอเค ไว้เจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่ครับแล้วก็อย่าลืมฝากช่องพี่ เล็กด้วยนะครับช่อง Eddie to Go นะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ อ่าไป